ครับ สวัสดีครับหลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่ลงตัวเทคนิคการเพิ่มแรงดันในท่อน้ำนะครับ ทำให้แรงดันที่เดินไกลๆเนี่ยไม่ตกนะครับ ก็มีเพื่อนสมาชิกบอกว่าเขียนไดอะแกรมให้หน่อย จะได้เข้าใจยิ่งขึ้นครับ ตัวไดอะแกรมนี้นะครับที่ทำมาแล้วที่เคยเห็นเขาทำ แล้วก็ที่ได้ทดสอบทำเอง แล้วก็ได้เห็นผลนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 โมเดลหลักๆ ก็คือ โมเดลเดี๋ยวเรามาดู โมเดลที่ 1 กันเลยนะครับ โมเดลที่ 1 เนี่ย เป็นโมเดลที่เราสูบน้ำจากปั๊มนะครับ เข้า ถังแรงดันถังเก็บนะครับ ตัวนี้จะเป็นถัง 200 ลิตร หรือว่าถังเก่าถังอะไรก็ได้นะครับ เป็นถังเหล็กนะครับ ตัวถังน้ำนี้นะครับ คือถ้าสมมุติว่าสปริงเกอร์เราใช้ น้ำนะครับ 100 ลิตร ตัวถังนี้นะครับ อย่างน้อยๆก็อยากให้ standby ไว้สัก 3 เท่าครับ ก็คือสัก 300 ลิตร เป็นอย่างน้อยนะครับ แต่ถ้าหาไม่ได้ก็ 2 เท่าก็ได้ครับ เพราะว่าก็ยังมีน้ำสต็อกในถังนะครับ จ่ายให้กับหัวสปริงเกอร์นะครับ อย่างน้อยๆก็น้ำไม่ขาดนะครับ วิธีการทำนะครับก็คือตั้งปั๊มมา ตัวต่อท่อนี่ก็ให้ดูในคลิปตัว ติดตั้งท่อดูดที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเนี่ยให้เอาเข้าถังเก็บ พอเข้าถังเก็บเนี่ยแล้วเราดันเมนออกมาตัวเนี้ย ถ้า ออกจากปั๊มแล้วเข้าถังเลยเนี่ยแนะนำให้เป็นเมนท่อตัวนี้ให้เป็นเมนใหญ่นะครับ สมมุติว่าท่อ 1 นิ้วเนี่ยนะครับ เมนตัวนี้ก็ให้เป็น 2 นิ้วนะครับ เพราะว่าถ้าเดินไกลๆเนี่ยไปจ่ายหัวตามหัวสปริงเกอร์เนี่ยจำนวนน้ำที่วิ่งไปในท่อนะครับ ต้องเพียงพอต่อจำนวนน้ำที่ออกหัวสปริงเกอร์นะครับ แต่ละหัว เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะมาสอนวิธีการคำนวณนะครับว่าใช้ท่อเท่าไหร่ ใช้ท่อขนาดเท่าไหร่ ใช้หัวสปริงเกอร์เท่าไหร่นะครับ ถึงจะ match กัน แต่คลิปนี้ดูการ ทำให้แรงดันในท่อเนี่ยไม่ลดลงไปก่อนนะครับ แล้วก็มารูปแบบที่ 2 รูปแบบที่2เนี่ย จะเป็นแบบท่อนะครับ ท่อประธาน ท่อเมนนะครับ หรือที่เราเดินระยะไกลๆนะครับ เดินเล็ก คือถ้าเราออกท่อมาเป็นปั๊ม 1 นิ้ว แล้วก็เดินท่อมา 1 นิ้วเนี่ย แล้วหัวสปริงเกอร์เราอยู่ไกลมากเนี่ย โดยที่เราซื้อประหยัด เทคนิคนี้นะครับจะประหยัดท่อเมน คือเราเดินเมนเล็กมาแล้วก็มาเข้าทาง 200 ลิตร เสร็จแล้วค่อยมาแยกหัวสปริงเกอร์บริเวณใกล้ๆนะครับ ถังเนี่ยเอามาติดใกล้ๆกับหัวสปริงเกอร์ในพื้นที่หน้างานที่เราเดินไปเลย สมมุติว่าแหล่งน้ำเราอยู่ไกลมากเลย เราไปดูดแหล่งน้ำมาเพื่อจะเอามาเข้าไร่เราเนี่ย ก็ใช้เทคนิคนี้นะครับ ก็คือเดินมาแล้วก็มาเข้าแท้งในบริเวณที่ไร่เรา แล้วก็ปล่อยออก ปล่อยออกตัวนี้ก็ให้แนะนำให้เป็นเมนใหญ่นะครับ ตัวหัวสปริงเกอร์เนี่ย ก็เช่นว่านิ้วครึ่งทาย เนี่ย1นิ้วครึ่งหรือว่านิ้ว2นะครับ ทายออก4หุ่น ตัวนี้ก็จะดีนะครับ เพราะว่าน้ำในท่อก็มาจะไหลมาได้เยอะ แล้วก็จะออกหัวสปริงเกอร์นะครับ หัวสปริงเกอร์จะแรงเท่ากันทุกตัว อันนี้ เทคนิคที่ 2 นี้ช่วยประหยัดท่อเมน เพราะว่าบางท่านเนี่ยวางท่อเมนไกลๆใช้ท่อ 2 นิ้วหมดเยอะนะครับ วางบางทีบางท่านวางเป็นกิโลนะครับ 400-500 เมตรนะครับ แล้วก็เทคนิคที่ 3 เทคนิคที่ 3 นี่คือไม่มีถังแต่ว่าเราอาจจะมีท่อเก่าเป็นท่อใหญ่นะครับ เราก็เดินมาเลย เดินเมนเล็กมาเหมือนเทคนิคตัวที่2เนี่ยเดินเมนเล็กมาเลย พอเสร็จแล้วพอเข้าสวนเรา tap เมนใหญ่เลย ตัวนี้ใส่ท่อ 2 นิ้วหรือว่า 3 นิ้วไปเลย แต่ก็แนะนำให้ถ้าเปิดระบบสปริงเกอร์ทั่วไปก็จะใช้ประมาณ 4 หุนนะครับ 4 หุนก็ใช้ท่อ 2 นิ้วครับ เมน 2 นิ้วครับ 4 หู 3 แล้วก็ 2 นิ้วแยก 3 ทาง 4 หุนออกเลยครับ หัวสปริงเกอร์แรงเท่ากันทุกตัว ตัวนี้เราจะใช้ท่อเป็นตัวสต็อกน้ำแทนถังนะครับ แต่ถ้ามีถังได้ก็จะดีเพราะว่าถ้าเราใช้เดินเมนใหญ่ในท่อในสวนหมดมันหมดค่อนข้างเยอะ ถังตัวนี้เราทายไปได้ตลอดนะครับทำได้หลายๆถังนะครับ คือถ้าเราซื้อถังมาเรามีวัสดุเก่าๆเหลือใช้หรือร้านของเก่าเนี่ยถังมันใบหนึ่งไม่กี่บาทนะครับ ก็ซื้อมาแล้วก็มาทำแต่ดูถังนี่มันหนาๆหน่อย แล้วก็ปั๊มที่ตัวนี้นะครับ ก็ใช้เป็นปั๊มประเภทแรงดันนะครับ พวกปั๊ม2ใบพัดอะไรขึ้นไปเนี่ย แต่ ไม่แนะนำให้เอา submerse หรือว่าเอาตัวไดโวมาทำนะครับ ปั๊มพวกเนี้ย เพราะว่า ตัว submerse เนี่ยถึงมันจะเป็นปั๊มหลายใบพัดก็จริงแต่หน้าที่ของมันคือแบบดันแบบโล่งๆนะครับไม่แนะนำให้เอามาใช้ใหญ่ๆแนะนำให้เอามาใช้เนี่ยเป็นพวกปั๊ม2ใบพัด3ใบพัดขึ้นไปนะครับ ตัวเนี้ย ที่เป็นปั๊มแรงดันนะครับถ้าเป็นปั๊มใบพัดเดียวทำได้ไหมก็ทำได้นะครับ แต่ว่าแรงดันน้ำเนี่ยมันจะน้อยมันก็จะ drop ไป ถ้าปั๊ม2ใบพัดเนี่ยมันจะช่วยกันตีครับ คือปั๊มแรงดันเนี่ย น้ำมันจะน้อยแต่แรงดันเนี่ยมันจะเยอะ เราทำเทคนิคพวกนี้คือเอาน้ำมารอ ส่วนแรงดันปั๊มน่ะมันดันส่งมาถึงอยู่แล้วมันอัดได้ แต่ถ้าเป็นปั๊มแรงดันใบพัดเดียวนะครับ มันออกแบบมา เพื่อส่งน้ำโดยที่แรงดันประมาณหนึ่งไม่มากนัก พอเรามาทายหัวสปริงเกอร์เนี่ยมันก็จะลดหลั่นกันไปแรงดันมันก็จะตกตามจำนวนหัวสปริงเกอร์ไป แต่ถ้าเป็นปั๊ม2ใบพัดเนี่ยเราเอามาดันสปริงเกอร์เยอะๆเนี่ยพร้อมกันเนี่ยมันไม่ได้เพราะว่าปริมาณน้ำที่ออกมามันน้อย flow มันน้อย แต่ pressure มันเยอะ เดี๋ยวอันนี้จะมาเจาะลึกอีกทีหนึ่ง ในเรื่องของปั๊มนะครับ แต่ว่าในคลิปเก่าๆผมก็เคยอธิบายไว้ให้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปวิดีโอ เพราะตอนนี้ก็กำลังทำระบบน้ำที่โรงแรมอยู่ จะมีระบบ reverse ของเสีย ก็คือเอาน้ำที่ใช้แล้วกลับมาใช้ในการรดสวนรดน้ำต้นไม้เพื่อเป็นการประหยัดนะครับ คลิปนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้ก่อนครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ สงสัยหรือมีปัญหาอะไรก็ inbox เข้ามาได้เลย ถ้าผมว่างผมก็จะนั่งทำให้ ลงให้ตลอดนะครับ แล้วก็สงสัยเทคนิคอะไรการแก้ปัญหาอะไรก็ส่งเข้ามาได้เลยครับ แต่จะตอบช้าตอบเร็วก็บางทีบางวันก็ทำงานไม่ได้หยิบโทรศัพท์จะตอบช้านิดนึง แต่ก็จะตอบให้ทุกกระทู้นะครับ ทุกคำถามจะตอบให้ แล้วก็ใครอยากรู้อะไรเนี่ยก็จะทำเพิ่มให้ได้ตลอด คือเท่าที่เวลาอำนวยได้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับอ้าวท่อนี่แนะนำให้เดินในทางลาดนะครับอย่าไปทำขึ้นเขาแล้วทำแบบนี้นะครับขึ้นเขาแล้วทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ มันจะไปหนักปั๊มทันทีเลยนะครับปั๊มจะเพิ่มแรงกดดันแล้วก็เพิ่ม pressure ให้ปั๊มปกติที่มันเคยดันได้2บาร์3บาร์ถ้ามันมีตัวเนี้ยน้ำในแบก90องศาเนี่ย ปั๊มมันก็จะหนักทำงานหนักขึ้นแล้วประสิทธิภาพมันจะลดลงทันทีเลยนะครับตัวนี้นะครับตอนนี้แนะนำให้ทำในแนวราบหรือก็ไม่พื้นที่ไม่สูงมากนะครับใช้เทคนิคนี้ได้ถ้าเป็นพื้นที่ภูเขาใช้เทคนิคนี้ไม่ได้นะครับต้องทำอีกอย่างหนึ่งเทคนิคภูเขาเดี๋ยวจะมาบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่าส่งน้ำขึ้นเขาเนี่ย ให้ดีเนี่ยจะทำยังไงเพราะว่าตอนนี้กำลังทำอยู่เดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะลงคลิปให้ครับครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ